กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดยานนาวา พร้อมจัดทำหนังสือปกิณกะวัฒนธรรมวัดยานนาวา ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวและสร้างรายได้แก่ชุมชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน ให้กระทรวงวัฒนธรรมน้อมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษา ณ วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดพิมพ์หนังสือปกิณกะวัฒนธรรมวัดยานนาวา และแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมบริเวณใกล้เคียง เพื่อเผยแพร่ประวัติวัด สถานที่สำคัญและชุมชนบริเวณใกล้เคียง เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร แก่นักเรียนนักศึกษาประชาชน ผู้สนใจด้านประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรม ตลอดจนสามารถนำไปต่อยอดความรู้ให้กว้างขวางต่อไป